เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม แมทธิว มิลเลอร์ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาได้ออกแถลงการถึงกรณีการยุบพรรคก้าวไกลในประเทศไทย โดยระบุเนื้อหาว่าสหรัฐอเมริกามีความกังวลอย่างยิ่งเกี่ยวกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้ ซึ่งมีคำสั่งยุบพรรคก้าวไกลและตัดสิทธิทางการเมืองของแกนนำพรรค สิบเอ็ด คนคำตัดสินนี้ริดรอนสิทธิ์ของชาวไทยกว่า สิบสี่ ล้านคนที่ลงคะแนนเสียงให้กับพรรคก้าวไกลในวันเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤษภาคม สองห้าหกหก และทำให้เกิดคำถามว่าพวกเขาสามารถเลือกตัวแทนของตนในระบบการเลือกตั้งไทยได้หรือไม่คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญยังเสี่ยงต่อการบั่นทอนกระบวนการประชาธิปไตยของไทยและขัดต่อความปรารถนาของชาวไทยต่ออนาคตที่มั่นคงและเป็นประชาธิปไตย การมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนโดยทั่วถึงเสริมสร้างความสมานฉันท์ในสังคมและเป็นองค์ประกอบสำคัญของสถาบันระดับชาติที่เข้มแข็งสหรัฐไม่ได้สนับสนุนพรรคการเมืองใดแต่ในฐานะพันธมิตรและมิตรที่ใกล้ชิดที่มีความสัมพันธ์อันแนบแน่นยาวนานขอเรียกร้องให้ไทยดำเนินการเพื่อให้ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างแท้จริงและเพื่อปกป้องประชาธิปไตยรวมถึงเสรีภาพในการสมาคมและแสดงออก
เอาว่าไงครับก้าวไกล ไหนขอเสียงตบมือดังๆยาวๆให้หัวหน้าพรรคของเราชัยธวัฒน์ตุลาธน ไหนขอเสียงคนรักประชาธิปไตยหน่อยแล้ว ไหนขอเสียงประชาชนหน่อยแล้ว บอกเขาไปดังๆว่าพวกเขาทำอะไรพวกเราไม่ได้ นอกจากที่เขาทำอะไรพวกเราไม่ได้ เราก็จะไม่ชินชากับการเมืองแบบนี้เช่นกันใช่ไม่ใช่ สั้นๆง่ายๆตายสิบเกิดแสนใช่ไหมพี่น้อง เป็นเกียรติสูงสุดของชีวิตผม ที่ได้มีโอกาสรับใช้ประเทศชาติ รับใช้พี่น้องประชาชน ทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมพรรคกันมาตั้งแต่อนาคตใหม่และก้าวไกล เป็นความรู้สึกที่ผมจะไม่มีวันลืมครับพี่น้องครับ ถึงวันนี้ ผมยืนต่อหน้าพี่น้องประชาชน ขออำลาพวกท่าน ในฐานะนักการเมือง ในฐานะผู้แทนราษฎร ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มาเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย แต่ถ้าพวกท่านยังต้องการ และส่งเสียงออกมาดังๆผมจะขอกลับมาใหม่ในฐานะประชาชนสู้ไปกับพวกท่าน ถึงแม้ว่า เขาจะตัดสิทธิ์ผมไป แต่เขาตัดใจผมจากประชาชนและประเทศไทยไม่ได้ และผมก็หวังว่าเขาจะตัดใจผมไปจากประชาชนไม่ได้เช่นเดียวกัน เป็น เป็นน้ำตาแห่งความดีใจครับไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจ สงสัยพวกนี้ไปหาพี่สรยุทธ์ต้องเพลงแล้วฉัน จะยิ้มทางน้ำตาให้เธอรู้ว่ายังทนไหว ของใครนะโอโตบานใช่ไหม แต่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องประชาชน ว่าผมมีความมั่นใจเหลือเกิน ในเพื่อนๆที่สู้กันมาตั้งแต่อนาคตใหม่ตั้งแต่ก้าวไกล พวกเขาจะสามารถทำให้ประเทศไทยเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีได้แน่นอน พี่น้องประชาชนยังจำได้ไหม วันที่เราชนะ ในวันที่ทุกคนคิดว่าเราแพ้ วันที่เราชนะในเกมที่ถูกดีไซน์มาให้เราแพ้ เราชนะได้เพราะอะไร ไม่ใช่ว่าท่านเชื่อในตัวผมแต่ท่านเชื่อในตัวของพวกท่านเอง ว่าพวกท่านทุกคน มีอำนาจเพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ได้จงจำความรู้สึกวันนั้นไว้ ถึงจะไม่มีผมอยู่ในทำเนียบรัฐบาล ไม่มีผมอยู่ในรัฐสภาไม่มีผมอยู่ในการเมืองไทยถ้าผมยังอยู่ในใจของพี่น้องประชาชน และพี่น้องประชาชนยังเชื่อมั่นในพลังของตัวเอง ประเทศไทยเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมแน่นอนครับพี่น้องครับ แต่ในขณะเดียวกันขอให้พี่น้อง ฟังคำของผมเอาไว้ ว่าถึงแม้ว่าพวกเขาจะทำอะไรเราไม่ได้ เขาอยากได้อะไร เราจะไม่ให้พวกเขาเด็ดขาด เขายุบพรรคยุบโลโก้ยุบสีไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดเขายุบความหลังของเราได้สำเร็จเมื่อไหร่เท่ากับเรายกประเทศไทยใส่พานเงินมอบให้เขาทันทีเราจะยอมเขาไหมครับพี่น้อง จะยอมเขาไหมครับพี่น้อง จะยอมเขาไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นวันนี้ เศร้า โกรธ แค้น เสียใจ ได้แค่วันนี้วันเดียว พรุ่งนี้เราเดินหน้าต่อไปเพื่อรัฐบาลที่ดีที่สุดเท่าที่ประเทศไทยเคยมีมาใช่ไม่ใช่พี่น้อง ในขณะเดียวกันเรื่องที่สำคัญที่สุด เราจะชินชากับเรื่องแบบนี้ไม่ได้โดยเด็ดขาด พี่น้องประชาชนเห็นผมยืนอยู่ตรงนี้ มีน้ำตาแห่งความดีใจเล็กน้อยไม่มีความเสียใจแม้แต่นิดเดียวเพราะผมได้ทำเต็มที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำทุกอย่างที่ผมมีผมมอบให้พี่น้องประชาชนไปหมดแล้ว แต่พี่น้องประชาชนห้ามชาชินกับแบบนี้โดยเด็ดขาด ระบอบที่คนทำรัฐประหารได้ดีได้ดีเป็นรัฐมนตรีเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้แต่คนที่ประชาชนเลือกมาถูกแบนไม่ให้เล่นการเมืองพี่น้องประชาชนอย่าชินอย่าชาอย่ายอมโดยเด็ดขาด ถ้าเราชนะขณะนี้เขาไม่ยอมคราวหน้าเราจะชนะจนกว่าเขาจะยอมใช่ไม่ใช่ ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อย่างน้อยที่สุดอย่างน้อยที่สุดสองร้อยเจ็ดสิบคน เอาแบบชัวชัวร์สามร้อยไว้ก่อนไม่เป็นไร แต่มันจำยาก โปรเจกต์สองร้อย สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบโอเคไหมพี่น้อง จะให้ดีไปถึงสามร้อยเลย แล้วถึงวันนั้น พิธาลิ้มเจริญรัตน์จะเป็นคนสุดท้ายในประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่ต้องมายืนพูดแบบนี้ พรรคก้าวไกลจะเป็นพรรคสุดท้าย ที่โดนเลือกมาโดยพี่น้องประชาชนแต่ถูกทำให้มลายหายไปโดยคนไม่กี่คน เมื่อเรามีพลังมากขนาดนั้น ยืดกฎหมายไปเลย ต่อไปนี้ไม่มีการยุบพรรคต่อไปในประวัติศาสตร์การเมืองไทยต่อไป และที่สำคัญที่สุดไม่มีการทำรัฐประหารอีกต่อไป แล้วมายืนยันร่วมกันว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนขอบคุณมากครับ
Music.